เชื่อพระเจ้า แต่ก็ไม่วายกังวลใจ เมื่อสถานการณ์ชีวิตไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิด จะทำยังไงดี
CGN Thai.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Living Life รายการที่จะนำคุณให้พบกับพระเจ้า ในวันใหม่ของคุณ กับผมประกิต ตรีทศายุธ และวันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบสาม ข้อที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า ครับ
ฮีบรูบทที่สิบสาม ข้อสิบแปดถึงยี่สิบห้า
จงอธิษฐานเผื่อเรา เพราะเราแน่ใจว่าเรามีมโนธรรมที่ดี และปรารถนาที่จะประพฤติตัวดีงามในทุกเรื่อง ข้าพเจ้าขอร้องพวกท่านมากขึ้น ให้อธิษฐานเช่นนั้น เพื่อว่าข้าพเจ้าจะได้กลับไปอยู่กับพวกท่านเร็วยิ่งขึ้น คำอวยพรและคำอำลา ขอพระเจ้าแห่งสันติสุข ผู้ทรงนำพระผู้เลี้ยงแกะยิ่งใหญ่ คือพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าของพวกเรา ขึ้นมาจากความตาย โดยโลหิตแห่งพันธสัญญานิรันดร์ ทรงให้พวกท่านเพียบพร้อมด้วยสิ่งดีทุกอย่าง เพื่อที่จะทำตามพระทัยของพระองค์ โดยทรงทำงานในเรา ให้เกิดผลเป็นที่พอพระทัยในสายพระเนตรของพระองค์ ทางพระเยซูคริสต์ ขอพระสิริจงมีแด่พระองค์สืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอวิงบอนพวกท่าน ให้อดทนฟังคำเตือนสตินี้ เพราะข้าพเจ้าเขียนมาถึงพวกท่านแต่เพียงย่อๆเท่านั้น พวกท่านพึงทราบว่า ทิโมธีน้องของเราถูกปล่อยเป็นอิสระแล้ว ถ้าเขามาถึงเร็ว ข้าพเจ้ากับเขาก็จะไปพบพวกท่าน ข้าพเจ้าขอฝากคำทักทายมายังบรรดาผู้นำของพวกท่าน และธรรมิกชนทั้งปวง พวกพี่น้องที่มาจากอิตาลี ก็ฝากคำทักทายมายังพวกท่านด้วย ขอพระคุณดำรงอยู่กับท่านทุกคนเถิด
เราก็มาถึงช่วงท้ายท้ายสุดของพระธรรมเล่มนี้แล้วนะครับ ผู้เขียนได้กล่าวในฮีบรูบทที่ สิบสาม ข้อที่ สิบแปด เป็นต้นไปว่าจงอธิษฐานเผื่อเรา เพราะเราแน่ใจว่าเรามีมโนธรรมที่ดีและปรารถนาที่จะประพฤติตัวดีงามในทุกเรื่อง ข้าพเจ้าขอร้องพวกท่านมากขึ้นให้อธิษฐานเช่นนั้น เพื่อว่าข้าพเจ้าจะได้กลับไปอยู่กับท่านเร็ววันขึ้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผู้เขียนได้ทิ้งท้ายนะครับ ก็คืออธิษฐานเผื่อเขาด้วยนะ การอธิษฐานเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก ไม่เพียงแต่เราอธิษฐานเผื่อตัวเราเอง แต่เราอธิษฐานเผื่อกันและกันด้วย อธิษฐานเผื่อพี่น้องของเรานะครับ พี่น้องในที่ทำงาน พี่น้องในคริสตจักรของเรา ผู้นำของเรานะครับ แน่นอนทุกคนนั้นเป็นคริสเตียนแท้ก็ตั้งใจอยากจะดำเนินชีวิต อยากจะประพฤติตัวดีงามในทุกเรื่องแหละครับแต่ว่าในโลกแห่งความเป็นจริงเราก็ไม่ได้อยู่ในโลกแห่งความสมบูรณ์แบบใช่ไหมครับ การล่อลวงก็มีนะครับหลายสิ่งเนื้อหนังของเรานั้นเราต้องอธิษฐานเผื่อกันและกันให้มากยิ่งขึ้นและผู้เขียนบอกว่าอธิษฐานเผื่อให้เขาได้กลับไปอยู่กับผู้อ่านได้เร็วขึ้น นั่นก็พูดถึงความรักในชุมชนใช่ไหมครับการจะได้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าร่วมกันก็เป็นหนึ่งในหัวข้อที่เราสามารถอธิษฐานได้ขอพระเจ้าแห่งสันติสุขข้อที่ยี่สิบ ผู้ทรงนำพระผู้เลี้ยงแกะยิ่งใหญ่ คือพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของพวกเราขึ้นมาจากความตาย โดยโลหิตแห่งพันธสัญญานิรันดร์ ทรงให้พวกท่านเพียบพร้อมด้วยสิ่งดีทุกอย่างเพื่อที่จะทำตามพระทัยของพระองค์ โดยทรงทำงานในเราให้เกิดผลเป็นที่พอพระทัยในสายพระเนตรของพระองค์ทางพระเยซูคริสต์ขอพระสิริ จงมีแด่พระองค์สืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน ผู้เขียนได้อธิษฐานและก็ได้พูดถึงพระเจ้าว่าพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งสันติสุขอย่างที่ได้พูดไปในครั้งที่แล้วแล้วว่า แน่นอนสถานการณ์ผู้เชื่อในยุคแรกในศตวรรษแรกนั้น เขาไม่ได้มีเสรีภาพในความเชื่อ ชีวิตนั้นมีความทุกข์มากมายความทุกข์หมายถึงการข่มเหงที่จะมาถึงนะครับแต่ละวันก็ไม่รู้ว่า จะมีใคร มารู้หรือเปล่าว่าพวกเขาซ่อนตัวอยู่ที่ไหนเป็นผู้เชื่อ มันคงมีความกังวลใจเยอะนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องตระหนักและระลึกเสมอก็คือพระเจ้า เป็นแหล่งแห่งสันติสุขในชีวิตของเรา ทุกวันนี้เราอาจจะไม่ได้อยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนะครับเรามี เสรีภาพทางความเชื่อ แต่ก็มีความทุกข์ในเรื่องอื่นมีความทุกข์ในเรื่องเศรษฐกิจนะครับความทุกข์อาจจะเรื่องของสุขภาพอาจจะเรื่องของความสัมพันธ์นะครับนักเรียนนักศึกษาจะเป็นเรื่องการเรียนนะครับคนทำงานอาจจะเป็นเรื่องเครียดในเรื่องงานขอพระเจ้าเป็นสันติสุขของเรานะครับไม่เพียงเท่านั้นพระเยซูคริสต์นั้นผู้เขียนบอกว่าเป็นผู้พระองค์เป็นผู้เลี้ยงแกะนะครับ แน่นอน คนฮีบรูนะครับรู้จักสดุดีบทที่ยี่สิบสามเป็นอย่างดีนะ พระองค์เป็นพระผู้เลี้ยงอันยิ่งใหญ่ นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักยิ่ง ไม่ว่าท่านเผชิญสถานการณ์อะไรอยู่นะครับความขาดแคลนหรือ มีความกลัวหรือ มีความรู้สึกว่าชีวิตไม่ปลอดภัยใช่ไหม นะ พระเจ้าพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้เลี้ยงของเราพระองค์เลี้ยงดูเรานะครับพระองค์จะไม่ไม่ปล่อยให้เรานั้นจะต้องเผชิญอันตรายด้วยตัวลำพัง ผมไม่ได้บอกว่าเราจะไม่ต้องเผชิญอันตรายนะครับเราอาจจะเผชิญแต่เราไม่ได้เผชิญโดยลำพังพระองค์จะอยู่ที่นั่น เพื่อที่ปกป้อง ชีวิตของเราและพระองค์ก็ประทานสิ่งดีให้กับเราทุกอย่างด้วยข้อยี่สิบเอ็ดทรงให้พวกท่านเพียบพร้อมด้วยสิ่งดีทุกอย่างเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะทำตามพระทัยของพระองค์ พี่น้องที่รักยิ่งพระเจ้ารักเรานะเราเป็นลูกของพระองค์พระเจ้าก็ ให้สิ่งดีกับเรามากยิ่งกว่านั้นสักเท่าไหร่ ถ้าเราเนี่ยเป็นผู้รับใช้พระองค์ด้วยรับใช้พระองค์ไม่ว่าจะบทบาทไหนนะครับผมไม่ได้หมายถึงผู้รับใช้เต็มเวลาเท่านั้นนะครับหมายถึงว่าท่านจะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในบทบาทไหนอาสาสมัครในคริสตจักรของท่านใน ในเวลาของท่านในโรงเรียนในที่ทำงานท่านประกาศข่าวประเสริฐดูเหมือนว่าท่านขาดแคลนสิ่งใดพระเจ้าจะเพิ่มเติมให้กับท่านท่านจะเพียบพร้อมด้วยสิ่งดีทุกอย่าง เพื่อพระเจ้าจะทำให้ท่านนั้นทำให้แผนการและน้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จ นะครับข้อยี่สิบสองพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าขอวิงวอนท่านพวกท่านให้อดทนฟังคำเตือนสตินี้ เออเขาบอกให้อดทนฟังเลยนะครับเพราะว่า โดยปกติเราคงไม่ค่อยชอบฟังคำเตือนเท่าไหร่ใช่ไหมฮะมันมันฟังดูมันมันมันไม่ได้รื่นหูมากนะมันไม่เหมือนคำชมมันไม่เหมือนคำหนุนน้ำใจนะครับคำเตือนมันฟังดูแล้วมันเสียดแทงใจใช่ไหมครับแต่ว่า คำเตือนนั้นก็เป็นพรนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นคำเตือนที่มาจาก แน่นอนคนที่รักเรา และคนที่รู้จักเรา พี่น้องที่รักยิ่งแต่ถ้าเราคิดให้ดีนะ แม้เขาไม่รักเรานะ แต่ถ้าคำเตือนของเขาอะ มันเป็นจริง ไม่เป็นไรเราเราไม่ต้องคิดมากถึงคนคนนั้น ขอให้เราฉวยคำเตือนเขาก็แล้วกันเพราะสุดท้ายมันก็เป็นพรไม่ใช่สำหรับเขาแต่เป็นพรสำหรับเรา นะครับให้เรารับคำเตือนด้วยใจขอบคุณพระเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเป็นคำเตือนจากคนที่หวังดีต่อเราโอ้เราต้องเราต้องไม่ทำให้เขาเสียน้ำใจเลยนะครับที่อุตส่าห์มาพูดกับเรา คนเราเนี่ยนะถ้าไม่รักกันจริงๆผมเชื่อว่า คนทั่วไปโดยเฉลี่ยคงไม่ได้มีใครอยากจะไปเตือนใครหรอกครับเพราะมันเสี่ยงต่อการถูกเกลียดขี้หน้าใช่ไหมครับถูกคนไม่ชอบการเตือนเนี่ยแปลว่าเขาเสี่ยงชีวิตนะครับมาเตือนเราเพราะเรา อาจจะลงเอยด้วยการที่เราไม่ชอบเขาก็ได้ แต่เขาก็ไม่ไม่ได้คิดมากในเรื่องนั้นเพราะเขารักเขาหวังดีต่อเราก็จงให้เรานั้น รับคำเตือนด้วยใจขอบคุณและขอบคุณเขาด้วยอย่าเพียงแต่ขอบคุณพระเจ้านะครับขอบคุณคนที่เตือนท่านด้วยจะเป็น เพื่อนเป็นพี่น้อง หรือว่าเป็นผู้นำขอบคุณเขาให้เขามีกำลังใจและบอกครั้งหน้าช่วยเตือนอีกนะนะเพื่อเขาจะมีกำลังใจมาเตือนเราเพื่อเราจะเป็นคนที่ดีมากขึ้นนะครับและผู้เขียนนั้นก็ได้กล่าวถึงหลายต่อหลายคนนะครับที่มีส่วนในชีวิตของเขาแล้วคนที่เป็นผู้รับ จดหมายฉบับนี้อาจจะรู้จักเช่นก็ได้กล่าวถึงทิโมธีนะครับนะและผู้เขียนก็ได้ฝากคำทักทายมายังบรรดาผู้นำของผู้ที่รับจดหมายฝากฉบับนี้กับธรรมิกชนทั้งปวงนะเราก็เห็นว่านั่นก็เป็นภาพที่น่ารักเป็นภาพของพี่น้องเป็นภาพของคริสตจักรนะครับที่ได้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับรักกันเป็นเหมือนกับพี่น้องเป็นเหมือนกับครอบครัวนะก็หวังว่า เราเองนั้นก็มีจะมีนะครับคนที่รอบข้างเราที่เรา ถือได้ว่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนในครอบครัวเป็นคุณพ่อคุณแม่ในฝ่ายวิญญาณเพื่อเราจะรับพระพรมากนะครับ ก็หวังว่าพระธรรมตอนนี้และพระธรรมเล่มนี้นะครับฮีบรู จะ เป็นพรต่อเราทุกคนอย่างแท้จริงนะครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระธรรมฮีบรูทุกบท ทุกตอน ทุกข้อ ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ อ่านได้ฟังได้ศึกษาได้ใคร่ครวญขอให้พระวจนะพระธรรมเล่มนี้นั้นเป็นพรต่อชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายอย่างแท้จริงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รู้จักพระเยซูคริสต์ในฐานะ มหาปุโรหิตผู้ซึ่งตายไถ่บาป เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยพระคุณ ด้วยความรักของพระองค์และที่พระเยซูได้สำแดงพระคุณความรักพระองค์ผ่านหลายทางจริงๆไม่เพียงแต่การวายพระชนม์บนกางเขนแต่ยังพระองค์ยังมีส่วนร่วมในทุกวันในชีวิต ผ่านการฝึกฝนชีวิตผ่านการตีสอนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นจะขอบคุณพระเจ้าทั้งในเวลาที่ดี และในเวลาที่ดูเหมือนไม่ดีเพราะข้าพระองค์ทั้งหลายรู้ว่าพระองค์ทรงเป็น พระผู้เลี้ยงที่สถิตอยู่ ที่อำนวยพระพรขอพระเจ้าอำนวยพระพร ทุกท่าน ที่ได้ฟัง พระวจนะเล่มนี้ด้วย โมทนาและขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนอยากเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับให้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามไม่ว่าจะเป็นสื่อของเราทาง YouTube ทาง Facebook ของ CGN THAI นะครับและท่านสามารถแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรที่ได้รับทางช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าพี่น้องเนี่ยได้รับพระพรอย่างมากมายสามารถมีส่วนร่วมในการถวายเพื่อท่านจะเป็นส่วนหนึ่งของพันธกิจนี้เพื่อจะทำให้พันธกิจนี้สามารถที่จะเป็นพรต่อคนมากหลายเหมือนอย่างที่ท่านได้รับพระพรด้วยขอพระเจ้าอวยพระพรครับ